ก่อนจะมีโอลิมปัส ก่อนจะมีซูส โพไซดอน หรือฮาเดส ก่อนจะมีสงครามทรอย เมดูซา หรือเฮราคลิส มีเพียงความว่างเปล่า เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้รับฟัง ไม่ใช่เพียงตำนาน แต่มันคือภาพสะท้อนของจินตนาการอันล้ำลึกของมนุษย์โบราณ คือความพยายามของชาวกรีก ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่จะอธิบายโลกที่พวกเขาอาศัยอยู่ ผ่านเรื่องเล่า ผ่านเทพเจ้า ผ่านตำนาน เทพปกรณัมกรีก ไม่ใช่เรื่องของพลังวิเศษหรือการต่อสู้ แต่มันคือกระจกที่สะท้อนความกลัว ความหวัง ความรัก และความปรารถนาของมนุษย์ เทพเจ้ากรีก โกรธได้ รักได้ อิจฉาได้ พวกเขาไม่ได้อยู่เหนืออารมณ์มนุษย์ แต่เป็นภาพสะท้อนของมนุษย์เอง และวันนี้เราจะพาคุณ ย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของทุกสรรพสิ่ง ก่อนฟ้าจะกาง ก่อนดินจะเรียงตัว ก่อนแม้แต่เวลาเองจะถือกำเนิด สู่โลกของคาออส สู่จุดเริ่มต้นของจักรวาล สู่ episode แรกของตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ กำเนิดจักรวาล The Birth of the Cosmos Chaos and the Origin of All Things ก่อนที่จะมีดวงอาทิตย์ ไม่มีแสงจันทร์ ไม่มีท้องฟ้า ไม่มีแผ่นดิน มีเพียงความว่างเปล่า ความว่างที่ไร้เสียง ไร้รูปร่าง และไร้กาลเวลา ความเงียบนั้นที่ดังก้องอยู่ในความว่างเปล่า โลกยุคโบราณยังไม่ถือกำเนิด ดวงดาวยังไม่เคยลืมตา และเทพเจ้าก็ยังไม่ปรากฏตัว ชาวกรีกโบราณเรียกสถานะนี้ว่าแคออส หรือคาออส ไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่เทพ แต่คือจุดเริ่มต้นที่ไม่มีรูปร่าง คือทุกสิ่งที่ยังไม่มี และทุกความเป็นไปได้ที่ยังไม่เกิดขึ้น แคออส ไม่ใช่ความสับสนแบบที่เราเข้าใจในภาษาสมัยใหม่ แต่มันคือความไร้ระเบียบอันบริสุทธิ์ ความว่างเวิ้งว้างก่อนกฎธรรมชาติ ก่อนฟ้า ก่อนดิน ก่อนอารมณ์ใดๆ แล้วยังไงต่อ แล้วแล้วสิ่งแรกก็ถือกำเนิดขึ้นจากแคออสที่ไร้รูปร่าง ไกอา แม่ธรณีแห่งพื้นโลก เธอไม่ได้เกิดจากใคร เธอเกิดขึ้นเองจากการเต้นของพลังจักรวาล ไกอาเป็นสิ่งแรกที่มีรูปร่าง และรูปร่างของเธอคือโลกที่เรารู้จัก ผืนดิน ผืนน้ำ ภูเขา แม่น้ำ และความมั่นคง เธอคือมารดาแห่งทุกสิ่ง ถัดมาจากความลึกสุดของแคออส เกิดสิ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กัน ทาเทรัส ความมืดอันลึกสุดของจักรวาล ที่ซึ่งแม้แต่แสงก็ไม่อาจเดินทางไปถึง จากนั้นเกิดอีรอส พลังแห่งความปรารถนา ความรัก ความเย้ายวน ไม่ใช่กามเทพตัวน้อยอย่างที่เราคุ้นเคยในยุคหลัง แต่คือพลังดึงดูดระหว่างสิ่งมีชีวิต แล้วนิกซ์ก็บังเกิด เทวีแห่งราตรีอันนิ่งเงียบ ดำมืดและลึกลับ แต่ก็อบอุ่นในเวลาเดียวกัน ถัดมา เอเรบุส คือเงามืด เป็นพลังที่แฝงอยู่ทุกหนแห่งของจักรวาล เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้ แต่มีอยู่ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้ ไกอา ทาร์ทารัส อีรอส นิกซ์ เอเรบุส คือต้นตระกูลของสรรพสิ่ง ไม่มีใครสร้างพวกเขา พวกเขาเกิดขึ้นเองจากแคออส และเมื่อพวกเขาเริ่มเคลื่อนไหว เมื่อไกอาเริ่มสั่นสะเทือนด้วยการมีอยู่ของเธอ เมื่ออีรอสเริ่มปลุกเร้าให้ทุกสิ่งอยากรวมกัน เมื่อราตรีนิกซ์ตกลงครั้งแรกในจักรวาลที่เคยไร้แสง จังหวะเต้นของจักรวาลจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง
เสียงแห่งจักรวาลยังคงสะท้อน และสิ่งมีชีวิตก็เริ่มขยับขยายในรูปแบบที่ไม่อาจคาดเดาได้ ท่ามกลางทุกสรรพสิ่งนั้น ผู้ที่โดดเด่นที่สุดยังคงเป็นไกอาผืนแผ่นดินผู้เป็นแม่แห่งจักรวาล เธอรู้สึกถึงความโดดเดี่ยว ดินแดนอันกว้างใหญ่ของเธอไม่มีใครมอง ไม่มีใครสัมผัส ไกอาจึงให้กำเนิดสิ่งที่อยู่เหนือเธอเพื่อโอบล้อมไว้ตลอดกาล สิ่งนั้นคือยูเรนัส เทพแห่งท้องฟ้า ยูเรนัสเป็นฟากฟ้าที่กว้างไกลไม่มีที่สิ้นสุด เขามาเคียงข้างเธอปกคลุมเธอด้วยผืนฟ้า และกลายเป็นคู่ครองคนแรกของไกอา และแล้วทั้งสองก็เริ่มให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตทรงพลังอีกครั้ง ลูกคนแรกๆของพวกเขาคือไททันส์ ไททันทั้ง สิบสอง สิ่งมีชีวิตที่สูงใหญ่พอจะยืนแตะฟ้า แต่ละคนมีพลังประจำตนและกลายเป็นบรรพบุรุษของเหล่าเทพยุคต่อมา โอเชนัส เทพแห่งสายน้ำที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ไฮพิริออน เทพแห่งแสงและดวงอาทิตย์ เทอา เทวีแห่งแสงแห่งดวงตา ไอยาเพตัส บิดาของอัตลัสและโปรเมเทอุส รีอา เทวีแห่งการให้กำเนิด โครนัส ไททันผู้ฉลาดและกล้าหาญที่สุด แต่ไกอาไม่หยุดแค่ไททัน เธอกับยูเรนัสยังให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตรูปร่างแปลกประหลาดยิ่งกว่าเดิม ไซคลอปส์ ยักษ์ตาเดียวผู้มีพลังอำนาจในมือ พวกเขาเป็นช่างตีเหล็กของจักรวาล เป็นผู้ประดิษฐ์อาวุธล้ำยุค และเฮกคาตงไคเรส ยักษ์ร้อยมือห้าสิบหัว ทุกมือล้วนกำพลังทำลายล้าง พวกเขาทั้งสามคือไบรอาเรียส คอตตัส และไจเจส มีพลังมากจนแม้แต่ท้องฟ้าเองยังรู้สึกสั่นสะเทือน แต่พลังก็มักทำให้ผู้มีอำนาจหวาดกลัวนั่นเอง
จักรวาลกำลังขยายตัว เทพเจ้าเริ่มเดินบนโลก ท้องฟ้าโอบล้อมผืนดิน และเหล่าไททันก็เติบโตขึ้นเป็นร่างยักษ์ผู้มีพลังเหนือธรรมชาติ แต่ในสายตาของยูเรนัส เทพแห่งฟ้า ลูกของเขาไม่ใช่สิ่งน่าภาคภูมิใจ แต่คือภัยคุกคาม ยิ่งเขามองดูไซคลอปส์ที่มีดวงตาเพียงข้างเดียว และมองเฮกาทอนเชเรส ที่มีแขนร้อยมือและหัวหลายสิบ ยิ่งทำให้จิตใจของยูเรนัสเต็มไปด้วยความกลัว ถ้าพวกมันแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ แล้ววันหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ยูเรนัสตัดสินใจทำสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เขาขังลูกของตนเองไว้ในทาเทรัส ภูเขามืดใต้พิภพ ไซคลอปส์และเฮกาทอนเชเรสจึงถูกลืม ถูกทิ้งอยู่ในความมืดที่แม้แต่เวลาเองก็ยังหยุดนิ่ง ไกอาโกรธจนปานจะระเบิด เธอไม่ได้โกรธเพียงเพราะยูเรนัสทำร้ายลูกๆของเธอ แต่เธอรู้สึกว่าพลังแห่งการสร้างถูกเหยียบย่ำ ไกอาจึงวางแผน เธอสร้างเคียวเหล็กคมกริบ และเรียกลูกๆไททันทั้งหลายมารวมตัวกัน ใครในพวกเจ้าจะกล้าลุกขึ้น ต่อต้านพ่อของเจ้า เหล่าไททันก้มหน้า ไม่มีใครกล้ารับคำท้า นอกจากเพียงหนึ่งเดียว โครนัส ไททันผู้ฉลาดที่สุดในบรรดาพี่น้องคลือบาน ลุกขึ้นยืน ถือเคียวในมือ และตอบเสียงนิ่ง
ข้าจะทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ค่ำคืนนั้น ท้องฟ้าไร้ดาว โลกเงียบงัน ลมไม่พัด และแม้แต่อีรอสเองก็ยังหยุดเต้น โครนัสซุ่มอยู่ในเงามืดของแม่คือไกอา ถือเคียวเหล็กไว้ให้แน่น ยูเรนัสมาถึง ตามตำนานว่าเขามาปกคลุมไกอาตามปกติ ทันใดนั้น เสียงฟาดของเหล็กกระทบเนื้อฟ้าดังขึ้น โครนัสพุ่งตัวออกจากเงามืด และตัดอวัยวะเพศของพ่อโยนลงทะเล เสียงกรีดร้องของยูเรนัสดังสะท้อนไปทั่วทั้งท้องฟ้า เลือดไหลรินสู่ผืนดิน และชิ้นส่วนนั้นถูกโยนลงสู่ทะเล และจากฟองในทะเลเหล่านั้น ได้ก่อกำเนิดอโฟรเดตี เทพีแห่งความรัก ความงาม และแรงปรารถนา จากเลือดของยูเรนัสบนพื้นดิน เกิดเป็นอิรินิส ฟิรี ไจแอนส์ และเมลิเอ ยูเรนัสสิ้นอำนาจ คำสุดท้ายของเขาคือคำสาป เจ้าลูกที่โค่นข้า วันหนึ่ง เจ้าก็จะถูกลูกของเจ้าโค่นเช่นกัน
โครนัสยืนอยู่ท่ามกลางพี่น้องไททัน เคียวในมือยังคงเปื้อนเลือดของพ่อ แต่สายตาของเขานิ่ง เยือกเย็น และเต็มไปด้วยความมั่นใจ เสียงของไกอาดังขึ้นในใจเขา ว่า เจ้าคือผู้ปลดปล่อย จงนำระเบียบมาสู่จักรวาล โครนัสขึ้นเป็นราชาแห่งจักรวาล เขาแต่งงานกับเรอา เทวีแห่งมารดา ทั้งสองให้กำเนิดลูกๆ เฮสเตีย เดมิเตอร์ เฮรา เฮดิส โพไซดอน แต่โครนัสจำคำสาปของยูเรนัสได้ เพื่อหลีกหนีชะตากรรม เขากลืนลูกลงท้องทันทีที่คลอด เรอาใจสลาย จนกระทั่ง ลูกคนที่หกถือกำเนิด เด็กชายผู้จะเปลี่ยนชะตาของจักรวาล ซุส เรอาทนไม่ได้อีกต่อไป เมื่อถึงลูกคนสุดท้าย เธอวางแผนซ่อนเขาไว้ในถ้ำลับบนเกาะครีต เธอให้กำเนิดซุส และยื่นหินห่อผ้าให้โครนัสกลืนแทน โครนัสกลืนหินนั้นลงไปทั้งก้อน เชื่อว่าเขาได้ทำลายภัยคุกคามอีกหนึ่ง แต่ซุสยังมีชีวิตอยู่ ซุสเติบโตโดยมีนางไม้อะดรัสเตียและแพะอมัลทิอาคอยดูแล เขาเติบโตขึ้นพร้อมความแข็งแกร่ง ความฉลาด และพลังที่สะสม เขาไม่ใช่เพียงลูกของโครนัส แต่คือแสงแห่งการเปลี่ยนยุค ผู้ที่จะโค่นพ่อของตนเอง และนำเทพเจ้ารุ่นใหม่ขึ้นสู่อำนาจ จากจุดเริ่มต้นแห่งความว่างเปล่า จากเคออสที่ไร้รูปร่าง สู่วงวนของพลังการสร้างและการทำลาย เมื่อไกอาปรากฏ ยูเรนัสถือกำเนิด และเมื่อความกลัวเกิดขึ้น จักรวาลก็เข้าสู่วงจรแห่งการโค่นล้ม ลูกโค่นพ่อ แม่ปกป้องลูก และลูกที่รอดจะกลายเป็นผู้เปลี่ยนโลก จากเคออสกำลังจะเกิดซุส episode ถัดไป ไททาโนมาคี สงครามแห่งเทพไททัน การเผชิญหน้าระหว่างรุ่นลูกกับรุ่นพ่อ ศึกที่จะกำหนดอนาคตของจักรวาล และสถาปนาเทพเจ้าแห่งโอลิมปัส